ภาพยนตร์สั้น4เรื่องนี้สร้างขึ้นเพื่อใช้ในงานปฐมนิเทศของแพทย์ประจำบ้านชั้นปีที่1คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล อาจมีภาพ เสียง เนื้อหา ถ้อยคำและภาษาที่บุคคลทั่วไปอาจไม่เข้าใจ ควรปรึกษาแพทย์ประจำตัวของท่านเพื่ออรรถรสในการรับชม และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าไปคิดมากกับมันนะครับ ดูกันขำๆครับ
ก่อนท้องฟ้าจะสดใส ก่อนความอบอุ่นของไอแดด ก่อนดอกไม้ จะผลิบาน ก่อนความฝัน อันแสนหวานในใจไม่เคยมีผู้ใด
ก็ตื่นขึ้นมาแต่ตอนเช้าลุกขึ้นมาตาลอยมีอาการหาวเรอก็งงว่าทำไมมันเพลอแล้วนี่นอนเพลินไปเอายังไงดีวะ น้องนัดไว้น้องนัดไว้ย้ำแล้วนี่นาอย่ามัวนอนเพลินก็ไปตามนัดไปตามสัญญาชีตาก็ไม่ทันได้ล้างคิดว่าไปแปรงฟันนั่นจะไปเช็ดตัวสบู่ก็ยังอยู่เต็มหัววิ่งเข้าไปในครัวเอากางเกงมาใส่ ก็น้องก็นัดไว้น้องก็นัดไว้ย้ำแล้วนี่นาอย่ามัวนอนเพลินก็ไปตามนัดไปตามสัญญาอย่าใจร้อนนะวีละวีแล้วนี่มันอยู่ในรองเท้าละจ้าก็เมื่อคืนถอดไว้ตรงนี้นะคะเอาแล้วมันอยู่ไหนละจ้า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 6 โมงเช้าแล้ว7 โมงตรงยังดูงงยังมงเท่งมงเดินงงเป็นไก่8 โมงเช้าแล้ว เอา10 โมงตรงไปแล้ว บอกตัว เองยังทันยังทันยังพอจะไหวไม่ต้องรีบต้องร้อน
แจมแจดำแจมว้าวนบัดนาวนั้นโดนใจ เล่นสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์
ไอ้น้องใจเย็น กระเป๋าน่าจะอยู่ในรถและนี่ลืมกุญแจมันจะไปได้ไง ดอกไม้เอาไปวางที่ไหนเดี๋ยวได้งอนกันตายนะจะมัวอ่อยอิง น้องก็นัดไว้น้องก็นัดไว้ย้ำย้ำแล้วนี่นา อย่ามัวนอนเพลินก็ไปตามนัดไปตามสัญญาอย่าใจร้อนนะวีละวีแล้วนี่มันอยู่ในรองเท้าละจ้าก็เมื่อคืนถอดไว้ตรงนี้นะคะเอาแล้วมันอยู่ไหนละจ้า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 6 โมงเช้าแล้ว7 โมงตรงยังดูงงยังมงเทงมงเดินงงเป็นไก่8 โมงเช้าแล้ว เอา10 โมงตรงไปแล้ว บอกตัวเองยังทันยังทันยังพอจะไหวไม่ต้องรีบต้องร้อน ไอ้น้องใจเย็น อย่าใจร้อนนะวีละวีแล้วนี่มันอยู่ในรองเท้าละจ้าก็เมื่อคืนถอดไว้ตรงนี้นะคะเอาแล้วมันอยู่ไหนละจ้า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 6 โมงเช้าแล้ว7 โมงตรงยังดูงงยังมงเทงมงเดินงงเป็นไก่8 โมงเช้าแล้ว เอา10 โมงตรงไปแล้ว บอกตัวเองยังทันยังทันยังพอจะไหวไม่ต้องรีบต้องร้อน6 โมงเช้าก็แล้ว6 โมงเลยไปแล้ว7 โมงตรงยังดูงงยังมงเทงมงเดินงงเป็นไก่8 โมงเช้าแล้ว เอา10 โมงตรงไปแล้ว บอกตัวเองยังทันยังทันยังพอจะไหวไม่ต้องรีบต้องร้อน ไอ้น้องใจเย็น
นี่ครับอาจารย์
คืออยู่เวรใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์เคส
ยุ่งปะ
ยุ่งครับอาจารย์เคสนี้เป็นเคส admit ใหม่เมื่อคืนครับอาจารย์เวรเมื่อคืนเป็นเคสผู้ป่วยชายครับอาจารย์อายุ 38 ปีครับอาจารย์ diag เป็น rupture appendicitis ครับอาจารย์ผ่าตัดไปเมื่อคืนนี้ครับอาจารย์
แล้วตอนนี้เป็นไงครับ
ตอนนี้ คือตอนนี้ปัญหาคือคนไข้ยังมีเป็นไข้ต่ำๆครับอาจารย์แล้วก็ยังมีอาการปวดบริเวณแผลอยู่ครับอาจารย์
แผลซึมนะน้องเปิดแผลเลยไป
เปิดแผลดูครับอาจารย์ คนไข้เดี๋ยวหมอขออนุญาตเปิดแผลนะครับ
เอ๊ะเมื่อคืนเคสนี้ใครเป็น surgeon ครับ
ผมเองครับอาจารย์ผมผ่าตัดเองครับอาจารย์
ทำไมหมอถึงเลือกลง gridiron incision นะครับ
ผมคิดว่า gridiron incision เนี่ยมัน extend แผลและ exposure ได้ดีกว่าครับอาจารย์
จริงอยู่ครับ คนนี้คนไข้เนี่ยหน้าท้องหนา แล้วเราก็วินิจฉัยเป็น rupture appendicitis ก่อนผ่าตัด ผมคิดว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้อง extend แผล แต่ผมก็คิดว่าการลง lance incision ที่เราทำกันโดยทั่วๆไปเนี่ย เราก็สามารถ extend แผลแล้วก็สามารถได้ exposure ที่ดีเหมือนกัน
แต่ผมปรึกษาอาจารย์เวรเมื่อคืนครับอาจารย์อาจารย์บอกว่า lance incision เนี่ย extend แผลและ exposure เนี่ยสู้ gridiron ไม่ได้ครับอาจารย์
แต่ในความเห็นของผมนะครับ ผมคิดว่าการลง lance incision หรือว่าการลง gridiron incision เนี่ย เราสามารถ extend แผลได้ แล้วเราก็สามารถได้ exposure ในการทำผ่าตัดเนี่ยไม่แตกต่างกันหรอกครับ
อะไรวะ ตอนอยู่เวรอาจารย์ในเวรก็บอกไม่ให้ลง lance ให้ลง gridiron พอเช้ามาโดนอาจารย์อีกคนซอยซะงั้น ตกลงจะเอายังไงกันแน่เนี่ย
เอ้าสรุปว่าเคสเนี้ยแตก rupture appendicitis แล้วทำไงไปเมื่อคืน
เมื่อคืนก็ IV resuscitation ครับอาจารย์ จน urine ออก แล้วก็ set OR ทำ appendectomy ครับอาจารย์
โอเค rupture appendix ใช่ไหมแล้วลงแผลแบบไหนอ่ะ
ลงเป็น gridiron ครับอาจารย์
ทำไมลง gridiron อ่ะ นึกอะไรใช้สมองส่วนไหนคิด
คืออาจารย์เวรเมื่อคืนครับอาจารย์แนะนำว่าการลงแผล gridiron เนี่ย extend แผลได้ดีและ exposure ดีกว่าครับอาจารย์
อาจารย์เวรเมื่อคืนอ่ะแล้วเปิดอะไรเป็นอะไร
ก็คือออก finding พบว่ามันเป็น rupture appendicitis ครับอาจารย์ มี yellow turbid fluid ประมาณ 200 cc อะครับอาจารย์ ตอนนั้นก็ได้ก็คือ suction แล้วก็ซับจนหมดนะครับอาจารย์ แล้วก็ทำ appendectomy ไปครับ เย็บแผลปิดครับอาจารย์
ไอ้ผมสอนคุณตั้งกี่ครั้งแล้วไม่ใช่เหรอว่าเคสอย่างเงี้ยให้เปิดลง midline ไปเลย เปิดกว้างๆอะคุณ exposure อะไรดีๆ เห็นชัดๆ ล้างก็ล้างได้หมด adequate drainage เปิดอย่างเงี้ย gridiron มันคุณพวกคุณก็เปิดเล็กกันอยู่แล้วบอก X X10 เลยผมไม่เชื่อหรอก อ่ะแล้ววาง drain ไหมเนี่ยเคสอย่างเงี้ย
ไม่ได้วางครับอาจารย์
ไม่ได้วางอีก สอนไม่รู้กี่รอบแล้วนะ
โทษครับอาจารย์
เคสอย่างงี้ที่ผมวาง drain ทุกเคสนะ คุณรู้ได้ไงว่าคุณซับหมดอ่ะถ้าเป็นอาจารย์เขาซับผมก็เชื่อแต่คุณซับผมไม่เคยเชื่อว่าจะซับหมดอ่ะ อย่างนี้วาง drain ปลอดภัยกว่านะ
โทษครับอาจารย์
เดี๋ยวคอยดูนะ อีก2 วันก็มี collection เดี๋ยวก็ต้องเอาไป CT เชื่อผม
โอ้ย อะไรกันนักกันหนาเนี่ย อาจารย์คนนี้พูดอย่าง อาจารย์นั้นพูดอีกอย่าง ตกลงจะเชื่อใครดีฟะ จะแบบไหนดีวะ เมื่อไหร่จะถูกใจวะเนี่ย
ทุกทุกคนต่างคนก็จะเอาอย่างนั้นเอาอย่างเนี้ยทุกทีมี
เสียงมีแต่เถียงมีแต่โวยแต่วาย Yeah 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 แล้วใครคนที่ทำมันก็ทำเข้าไปทุกทีมีแต่โดนบ่นหูชาจนเบื่อแล้วก็โดนจนได้ เมื่อไรจะถูกใจพี่ เมื่อไรจะเปิดใจบ้าง เมื่อไรจะมีสักครั้งที่เป็นอย่างใจ